อยู่กันเป็นกระจุกกระจุก จะกัดตูดเขาอีก
เอาขึ้นไปขึ้นไปอีกทางหนึ่ง อย่าลงอย่าขึ้นไปอีก เดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นไปทางโน้นละ ไม่ไปไว้ไอ้ส้ม ขึ้นไปแล้ว
กินมากขี้เกียจ
ลงแล้วหนึ่งตัว ไอ้ส้มไปก่อนแล้ว อ่าไอ้สลิดนะ สลิดก็จะลง ลงไว้ ส่งเท้าลงก่อนแล้วนู่น สลิดลงไปไหม
ลงแล้วมันตามเนี่ย
สลิดลงไหม ลงเอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม <laughs> ดู ดูมากองกันอยู่เนี่ยโอ้ยมันไปไหนไม่เป็นเลย เนี่ย
อีแมงก็ชอบให้กูมาทำหมาทุกวันเลย